สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูต่ายอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการคิด ด้านการคิดหลากหลายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
วันนี้เล่นอะไรกันดีเพื่อนๆ เล่นซ่อนหากันไหม ไม่คุณครูไม่ให้เล่นซ่อนแอบในโรงเรียน เล่นบัวตูมบัวบานดีไหม ไม่เอากลัวเจ็บ เล่นกระโดดเชือกกันไหมล่ะ ดีดีดี โอเคไปเล่นกันเถอะ ไปเลย ไป
Oh no!
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ มันสนุกดี ก็อยากจะแกล้งอะไรเปล่า ทำแบบนี้ไม่ดีเลย เดี๋ยวจะฟ้องครู ฟ้องเลยไม่กลัวหรอก ก็แล้วแต่
Okay.
เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเด็กๆเจอเหตุการณ์แบบในคลิปเด็กๆจะแก้ปัญหายังไงกันคะ คิดให้ได้หลากหลายที่สุดนะคะ เสร็จแล้วทำใบงานกันได้เลยค่ะ